สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 15 มิถุนายนโดย Hongdangsurin มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 15 ถือว่าเป็นมวยไทย7สีที่แฟนมวยไทย7สีพลาดไม่ได้ คู่เอกเนี่ยเป็นมวยล้างตาคาใจ FC มองมวยคู่นี้ว่ายังไง พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์วันนี้เปิดโอกาสให้คู่ปรับเก่า9ล้านสจแดนระยองล้างตาที่พิกัดน้ำหนัก 121 ปอนด์ FC ทักแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบมาที่คู่หนึ่งนะเจอกันที่พิกัดน้ำหนัก126เสมอสิงห์ ลูกเจ้าพ่อหลวงวางวันนี้ดวลกับแพตตี้สพงษ์อมรเสมอสิงห์เนี่ย20จากรัตนบุรีสุรินทร์นะขณะที่แพตตี้เนี่ย17จากหนองบัวลำพู ฟอร์มล่าสุดเสมอสิงห์เนี่ยแพ้สเตฟานสทเหี่ยวบางแสนชนะทองพยัคฆ์สิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนสุดท้ายนะชนะนอกยก4ซ้ายรัตนพอหอมกลิ่นขณะที่ฟอร์มล่าสุดแพตตี้เนี่ยชนะฤทธิชัยพอหอมกลิ่นแพ้ตะวันฉายพีเคเขาใหญ่สุดท้ายนะแพ้เพชรบางธงสเดชพันธ์ จังหวะฝีมือเนี่ยก็ต้องเสมอสิงห์เสมอสิงห์เนี่ยเป็นมวยขวานะ แข้งขวาจัดจ้านมากขณะที่ระยะประชิดมีศอกหมัดใช้ได้นะแต่ที่เด็ดเขาอยู่ที่แข้งขวาแล้วก็ศอก ขณะที่แพตตี้เนี่ยแพตตี้เป็นมวยขวาเปิดเกม แข้งขวาหนักแรง ระยะประชิดนี่มีศอกหมัดใช้ได้ในเหนียวแน่นเป็นมวยไฟเตอร์เปิดเกม มวยคู่นี้วันนี้นะหงแดงชอบไปที่แพตตี้ แพตตี้เปิดเกมขาแรกขาลุย เดินเบียดเดินชนเดินเบียดเดินอัดแบบไม่มีหมดวันนี้มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่แพตตี้ชอบไปที่เปิดเกมหลากหลายวันนี้แพตตี้จะเบียดเฉือนชนะเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังสนุก FC ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2คู่2เด่นสยามเลียมธนวัฒน์วันนี้อัดกับเดชพานุสพงษ์อมร112เด่นสยามเนี่ย18จากนาทวีสงขลานะขณะที่เดชพานุ19จากสุราษฎร์ธานี เด่นสยามเนี่ยฟอร์มล่าสุดใน FC ชนะยอดนาทีพดุงชัยมวยไทย แพ้เพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์สุดท้ายเนี่ยชนะเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์ชนะน็อกยก3ส่วนเดชพานุนี่เดชพานุเสมอเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ แพ้เยี่ยมยุทธปอมงคลอินสุดท้าย ชนะ เพชรประภาพรสอเดชพันธ์หรือลูกบ้านใหญ่คนเดียวกัน ซ้ายจังหวะฝีมือก็ต้อง เด่นสยามเด่นสยามนี่ซ้ายแข้งซ้ายหมัดซ้าย สมองมวยหลักเหลี่ยม IQ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งเป็นมวย IQ ดีนะ ในก็ใช้ได้ขณะที่เดชพานุเนี่ยเดชพานุเป็นมวยขวานะแข้งขวาจัดจ้านในเหนียวแน่นแล้วก็เป็นมวยมีศอกลูกตื้อลูกท่าทรหดดี มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่เด่นสยามนะชอบไปที่ซ้ายจังหวะฝีมืออาวุธหลากหลาย IQ ดี ถือว่าเป็นมวยดาวรุ่งระดับแถวหน้าของสายเกียรติเพชรเหมือนกันโอ้โหวันนี้มาเจอกันที่พิกัดน้ำหนัก112หงแดงชอบไปที่ซ้ายของเด่นสยามนะชอบไปที่ IQ มวยหลักเหลี่ยม IQ วันนี้เด่นสยามจะเบียดเฉือนชนะเดชพานุสพงษ์อมรสนุก มาที่รองคู่เอกถือว่าเป็นรองคู่เอกล้างตานะเด่นสยามศักดิ์สตูลวันนี้เจอกับเพชรตาปีพิยูผ้าใบน้ำหนัก124เด่นสยามเนี่ย22จากละงูสตูลนะขณะที่เพชรตาปีเนี่ย21จากสุราษฎร์ธานี ฟอร์มล่าสุดของเด่นสยามนะชนะวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ ชนะนอกยก3พรวิเศษสอโชคมีชัยสุดท้ายชนะตะวันฉายวีเคเขาใหญ่ ขณะที่เพชรตาปีพียูผ้าใบนะแพ้น็อกพยัคฆ์สุรินทร์ JP Power วันลุมพินีวันนั้นแพ้น็อกยก3ชนะกลยุทธ์สวนน้ำทานคีรีสุดท้ายแพ้น็อกยก3รุ่งเรืองเล็ก TN มวยไทย จังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่เด่นสยามเนี่ยแข้งขวาจัดจ้านถีบซ้าย หมัดขวาเนี่ยคมโดยเฉพาะลูกเตะก้านคอถือว่าเป็นทีเด็ดของเด่นพยัคฆ์นะ ขณะที่เพชรตาปีนี่จังหวะฝีมือครบเครื่องขวานะแข้งขวาถีบซ้ายศอกคมมวยคู่นี้เคยชนะกันมานะเป็นเพชรตาปีเคยชนะเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลมาโอ้โหวันนั้นศอกแตกเด่นพยัคฆ์พักนานมากๆวันนี้มาล้างตากันอีกครั้งหนึ่งมวยคู่นี้จังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่วันนี้หงแดงชอบไปที่เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะชอบไปที่ทีมงานคนจัดอาวุธเยอะหลากหลายนะวันนี้เด่นพยัคฆ์จะเบียดเฉือนชนะเพชรตาปีล้างตาได้เป็นผลสำเร็จมาที่คู่เอก คู่เอกนี่เป็นศึกล้างตา พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์วันนี้เจอ9ล้านสจแดนระยอง127พรเสน่ห์เนี่ย26จากเมืองนครนะนครศรีธรรมราชขณะที่9ล้านเนี่ย20จากเมืองจันทร์ ฟอร์มล่าสุดของพรเสน่ห์นะชนะ9ล้านสจแดนระยองแพ้เฉียบขาดปอพงสว่างแพ้มังกรเหล็กเปิ้ลนครโอ้โห2ฟอร์มล่าสุดเนี่ยเปื่อยขณะที่9ล้านนะชนะนอกยก3ดีเซลสอทำเนินแพ้พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์สุดท้าย ชนะสิทธิชัยสเดชพันธ์ เข่าในอาชีพก็ต้องพรเสน่ห์นะเปิดเกมเป็นมวยขวา เข่าในนี่ถือว่าเป็นทีเด็ดนอกนี่มีแข้งขวาขาแรกขาลุยเดินเบียดเดินชน ขุนเข่าตังเมนะเกาะติดคิดตังขณะที่9ล้าน9ล้านในจังหวะฝีมือเป็นมวยขวา แข้งขวาถีบซ้ายหมัดศอกคม มวยคู่นี้ถือว่าล้างตานะ เคยต่อยกันที่ช่อง 7 4 ยกนี่เบียดเอียดอาร์เอียดอาร์ยก 5 ชิงดำเป็นพรเสน่ห์นะ ถีบทำลายจังหวะ9 ล้านเสียอาการมวยนิดนึงแล้วก็ ออกมาคุมรูปมวยโอ้โหวันนั้นพรเสน่ห์ออกมาติดชิง สุดท้ายได้รับการชูมือวันนี้ล้างตาอีกครั้งหนึ่ง มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่9 ล้านวันนี้ชอบไปที่อาวุธมวยเยอะหลากหลาย นะวันนี้อาวุธมวยเยอะหลากหลายแข้งขวาจัดจ้านวันนี้เบียดบทเบียดบทหงแดงมองว่า9 ล้านจะเบียดเฉือนชนะพรเสน่ห์ล้างตาได้เป็นผลสำเร็จ FC ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบมาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งนะวันนี้หงแดงชอบไปที่ เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล วันนี้ชอบไปที่ อาวุธเยอะหลากหลายนะทีมงานคนจัด อาจจะเคยแพ้มาแต่หงแดงมองว่า เคยแพ้มาถือว่าเป็นบทเรียนวันนี้มาเจอกันที่ช่อง 7 IQ มวยอาวุธเยอะหลากหลายกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรตาปุย พียูผ้าใบย้ำแค้นล้างตาได้เป็นผลสำเร็จชอบหนึ่งนะชอบไปที่เด่นพยัคฆ์ชอบ2วันนี้ชอบไปที่9 ล้านสจแดนระยองวันนี้ครบเครื่องหลากหลายนะ เป็นมวยขวาฝีมือดี วันนี้เบียดบทเบียดบทนะถอยตั้งรับวางแข้งถอยตั้งรับวางแข้งนะคู่ต่อสู้จะมาตีเข่าก็ขวางหน้าสู้ วันนี้9 ล้าน จะล้างตาพรเสน่ห์ได้เป็นผลสำเร็จส่วนชอบ3ชอบไปที่เด่นสยามสอเดชพันธ์ วันนี้ชอบไปที่ซ้าย IQ มวยดีมากๆวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเดชพานุสพงษ์อมร เบียดเบียดส่วนชอบสุดท้ายวันนี้ชอบไปที่แพตตี้สพงษ์อมร ชอบไปที่เปิดเกมอาวุธเยอะหลากหลายขาแรกขาลุยวันนี้แพตตี้จะเบียดเฉือนชนะเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังสนุกนี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่15มิถุนายนโดย Hongdangsurin วันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพรให้ FC หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอยู่ดีมีแหงกันทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ